สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน อี พี หนึ่งขีดศูนย์แปด นะครับ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมต่อ Omron พี แอล ซี นะครับ กับชุด Sequence Control นะครับ ซึ่งในรายละเอียดของบทเรียนนี้ จะเป็นบทเรียนที่นะครับ ต่อเนื่องจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้แล้วนะครับ บวกกับเราได้ทิ้งช่วงของการนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนำเสนอนะครับ เนื่องจากให้นะครับ คลิปที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของทฤษฎีนะครับ เกี่ยวกับ Omron โดยใช้วิดีโอของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน มาเป็นส่วนช่วยนะครับ นำเสนอเพื่อให้ผู้ที่เข้าสู่บทเรียนนะครับ หรือผู้ที่กำลังศึกษาได้ทดสอบนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ กลับมาที่ อี พี นี้นะครับ ผมก็จะมากล่าวในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องในส่วนของการใช้งานกันต่อเลยนะครับ ก็คงต้องย้อนกลับไปเนื้อหาเดิมของเราก่อนนะครับ ที่เราทิ้งท้ายกันไว้นะครับใน อี พี นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า AnyDesk นะครับ ซึ่งนะครับผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งใช้งานแล้วก็ประโยชน์ของโปรแกรมนะครับ ที่เป็นลักษณะของการรีโมทนะครับ เข้าไปเพื่อเข้าไปใช้งานนะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของเราก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับ คือต้องการที่จะนะครับเข้าไปควบคุมนะครับ การใช้งานการเขียนโปรแกรมนะครับ ระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ต้นทางแล้วก็คอมพิวเตอร์ปลายทางนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็อาจจะต้องย้อนกลับไปนะครับ ดูในเนื้อหาและรายละเอียดที่ผมได้เคยกล่าวเอาไว้แล้ว ใน อี พี นี้นะครับ ก็คงจะมาต่อในเรื่องของการใช้งานในส่วนถัดไป คอมพิวเตอร์ต้นทางแล้วก็คอมพิวเตอร์ปลายทางเนี่ยนะครับ ได้ต่อเอาไว้แล้วนะครับ ตามผังในรูปที่นะครับผู้อบรมหรือผู้เรียนกำลังดูอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวเราขึ้นหัวข้อต่อเลยนะครับ คอมพิวเตอร์ต้นทางและคอมพิวเตอร์ปลายทางเราพร้อมที่จะใช้งานละ มาดูที่ส่วนของคอมพิวเตอร์ปลายทางกันสักนิดนึงครับ เพื่อให้ผู้ที่เรียนหรือผู้ที่สนใจเข้าอบรมเนี่ยนะครับ ได้มีความเข้าใจ ในลักษณะของโครงสร้างเพิ่มเติมขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ เพราะหลายท่านอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะครับ เพราะ ว่า นะครับมีหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับ เริ่ม ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ อาจจะนำ นะครับแนวคิดแนวทางการทำงานลักษณะนี้ไปใช้ในการอบรมของแต่ละท่านเองได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์ปลายทางเนี่ย หรือคอมพิวเตอร์ที่ เราจะใช้งานในการให้ผู้เรียนออนไลน์เข้ามาเนี่ยมันมีส่วนประกอบอย่างไรบ้าง ผมก็เลยทำเป็นลักษณะของการนำเสนอนะครับ ภาพจริงประกอบไปด้วยนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์ปลายทาง นะครับ เราก็จะต้องมี ตามภาพเลยครับ นี่คือส่วนของคอมพิวเตอร์ปลายทางนะครับ ก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์ ที่เห็นนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่เรา ติดตั้งเอาไว้นะครับ เปิดเครื่อง พร้อมที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยออนไลน์ นะครับ หรือรีโมทเข้ามาเพื่อใช้งาน ซึ่งในตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่องปลายทางนี้นะครับ ก็จะถูกต่อเอาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าต่อไว้กับตัว พี แอล ซี นะครับ ที่เราจะใช้งานในคอร์สนี้ พร้อมทั้งนะครับตัว พี แอล ซี เองก็มีการต่อสาย Input Output Wiring อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อ ที่คอมพิวเตอร์ปลายทางพร้อมทั้งอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่สามารถทำความเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่า ในส่วนของคอมพิวเตอร์ปลายทางเนี่ย นะครับจะต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญเช่นกันก็คือกล้องครับ จะเห็นว่าในภาพเนี่ยกล้องจะอยู่ด้านบน นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่ติดตั้ง มุมด้านบนนะครับ เป็น top view นะครับ เพื่อมองหรือส่อง ภาพให้เห็นการทำงานของชุดเครื่องจักรจำลอง นะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นกล้องก็จะเป็นตัว นะครับบอกหรือแสดงสถานะการทำงานใน เชิงรูปภาพในเชิงภาพ ได้นะครับ ว่าตอนนี้กระบวนการเครื่องจักรเนี่ยมีการเคลื่อนที่หรือนะครับมีอุปกรณ์ output นะครับ ตรงส่วนไหนให้ทำงาน ในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะต้องมาดูที่รายละเอียดของ พี แอล ซี ด้วยเช่นกัน นะครับ พี แอล ซี ที่ผมใช้ในคอร์สนี้ นะครับ จะเป็น Omron พี แอล ซี นะครับ รุ่น ซี พี วัน เอช นะครับ ซึ่งใน ตัว Omron พี แอล ซี นะครับ ก็จะต้องทำความเข้าใจ เรื่องของ รายละเอียดบนตัว พี แอล ซี สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้น นะครับ ซึ่งผมก็คงจะไม่ไปลงรายละเอียดลึก นะครับ เราจะมองในส่วนที่ เราควรที่จะทราบในเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่า พี แอล ซี ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับ ก็อาจจะมีคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าหากผู้เรียนหรือผู้อบรมเนี่ยนะครับ อยากทราบรายละเอียด ใน ลักษณะโครงสร้างหรือรายละเอียดโดย โดยครอบคลุมทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของสเปค ขนาดการติดตั้ง นะครับ ก็คงจะต้องไปดาวน์โหลดคู่มือ มาเพื่อทำการศึกษานะครับ เพราะว่า ในการใช้งานของ พี แอล ซี เนี่ยนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าผู้ที่จะใช้งาน พี แอล ซี ในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยควรจะศึกษา นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจ จากคู่มือหรือที่เราเรียกกันว่า เมนวล ของตัว พี แอล ซี แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นๆให้มีความเข้าใจอย่างดีก่อน นะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิด ความเสียหายขึ้นกับ ตัว พี แอล ซี เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะต้องนำ พี แอล ซี เนี่ยมาต่อกับอุปกรณ์ นะครับ ซึ่งจะต้องมีการจ่ายไฟเข้าตำแหน่ง Input Output ต่างๆ เหล่านี้นะครับ อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่าง นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการใช้แรงดันไฟฟ้าที่ ถูกต้องนะครับ ตาม คู่มือหรือรายละเอียดในเมนวลที่เขากำหนดให้เราใช้งานบนตัว พี แอล ซี รุ่นนั้นๆนะครับ กลับมาที่ตัว พี แอล ซี ของ Omron นะครับ รุ่น ซี พี วัน เอช เนี่ยนะครับ ก็ ที่ผมมีนะครับ จะเป็นรุ่น ซี พี วัน เอช นั้นก็มาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันสักนิดหนึ่งก่อน ในส่วนของรุ่น นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวโมเดลย่อยของเขานะครับ ซึ่งในตัว ซี พี วัน เอช เนี่ย รุ่นที่ผมใช้จะเป็น ซี พี วัน เอช ขีดนะครับ เอ็กซ์ เอ สี่ศูนย์ ดี ที ขีด ดี นะครับ ซึ่งเป็นรหัสโมเดล ของตัว พี แอล ซี รุ่น ซี พี วัน เอช นะครับ ซึ่งในตัว ซี พี วัน เอช เนี่ยก็จะประกอบด้วยหลายๆโมเดลนะครับ ที่เป็นตารางอยู่ทางด้านขวามือ นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้ ศึกษาลองมองอยู่ในขณะนี้นะครับ ตารางนี้ก็เป็นตารางที่อยู่ในคู่มือหรืออยู่ในเมนวลของตัว พี แอล ซี นั่นเองนะครับสำหรับรุ่น ซี พี วัน เอช นะครับ ตัว ซี พี วัน เอช นะครับ เราก็จะต้องไปดู ครับรายละเอียดโครงสร้างหลังจากที่เราทราบ นะครับตัวรหัสของโมเดลนะครับว่ามีรหัสอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่ผมกำลังใช้นะครับ ก็คือเป็น ซี พี วัน เอช เอ็กซ์ เอ สี่ศูนย์ ดี ที D นะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นของนะครับ ซี พี ยู ที่ผมใช้นะครับ เป็นโมเดล เอส เอ ซี พี ยู นะครับ ในรุ่นนี้นะครับก็จะต้องนะครับทำความเข้าใจเบื้องต้นก็คือนะครับ ตามตารางเห็นว่านะครับในคู่มือหรือ manual เนี่ยเขาจะระบุเอาไว้ว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็น transistor output ประเภท sink นะครับจะเห็นว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือสิ่งที่ผู้เรียนนะครับจะต้องทราบรายละเอียดในการทำความเข้าใจก่อนที่จะนำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของนะครับที่ผมวงไว้ด้วยสีแดงนะครับ ก็คือตัว power supply รุ่นนี้จะใช้ไฟนะครับในการจ่ายเพื่อให้ พี แอล ซี ทำงานด้วยแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ มี input นะครับตำแหน่ง ไอ โอ นะครับ ไอ โอ point นะครับหรือตำแหน่ง input output ทั้งหมด สี่สิบ input นะครับ output คือรวมกันนั่นเองครับ สี่สิบ ไอ โอ นะครับ โดยมีการแยกเป็น input นะครับ เป็น input ทั้งหมด ยี่สิบสี่ input ครับ แล้วก็นะครับแรงดันที่ใช้ทางด้าน input เนี่ยจะเป็นแรงดันที่ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เท่านั้น ส่วนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ output นะครับ จะเห็นว่าใน output ของ พี แอล ซี รุ่นนะครับ ซี พี วัน เอช นะครับ ในโมเดลนี้นะครับ จะมี สิบหก output point นะครับ ถ้าลองมองย้อนกลับไปหมายความว่ารหัสที่เป็น สี่สิบ นะครับ ก็คือ input output รวมทั้งหมดนะครับ โดยแยกออกเป็น ยี่สิบสี่ input แล้วก็นะครับ สิบหก output นั่นเองนะครับ ก็จะมีตำแหน่งบอกนะครับ ในรายละเอียดในอยู่ในส่วนของ manual นะครับ แล้วก็นะครับมีรายละเอียดที่เกี่ยวข้องอีกก็คือในส่วนของ output นะครับ ก็เป็น output ประเภท transistor นะครับ ซึ่งได้ระบุเอาไว้นะครับเป็นชนิด sink นะครับ transistor output sink นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือในโมเดลนี้นะครับ จะมีการนะครับทำพอร์ตพิเศษเพิ่มขึ้นมาคือมี built-in analog input output ด้วยนะครับ ก็คือมี analog นะครับ รับสัญญาณที่เป็นแรงดันแล้วก็กระแสได้ทั้งหมดนะครับ สี่ input แล้วก็นะครับสามารถที่จะทำ analog นะครับ ได้ในส่วนของภาค output ได้อีก สอง ช่องเช่นกัน นี่ก็คือในส่วนรายละเอียดของตัวตัว Omron พี แอล ซี รุ่น ซี พี วัน เอช นะครับ ในรหัสโมเดลที่เป็นนะครับ เอ็กซ์ เอ สี่ศูนย์ ดี ที ดี